ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกคันหนึ่งจากค่าย MG นะครับ นี่คือ MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ ครับ ซึ่ง ไอ เอ็ม เนี่ยก็ย่อมาจาก Intelligent in Motion นะครับ โดยเป็นรถยนต์ที่เอ่อเป็นพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบของ เอส ยู วี ทรงคูเป้นะครับ เป็นรถเอ่อ เอส ยู วี ที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ โดยรถคันนี้นะครับก็ เราได้พบกับรถคันนี้เนี่ยครั้งแรกเมื่องาน MOTOR EXPO ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เอ่อจะมีการเปิดตัวเปิดราคาในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ พร้อมกับนำรถคันนี้เข้าเปิดรับจองในงาน MOTOR SHOW ในเอ่อช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนี้นะครับ และวันนี้เนี่ยเราจะสัมผัสกับเรื่องของรายละเอียดของรถคันนี้ทั้งภายนอกและภายในรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีในการขับขี่ของรถคันนี้แบบคร่าวๆนะครับ คุณผู้ชมครับไปชมกันเลย เราเริ่มต้นในเรื่องของสีก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยห้าสีนะครับเริ่มที่สีคันนี้เนี่ยคือสีชมพู Ferdinand Pink นะครับส่วนอีกสี่สีก็จะเป็นสีดำนะครับสีขาว สีเทาแล้วก็สีน้ำเงินครับเรียกว่ามีความหลากหลายของสีนะครับขณะที่ภายในเนี่ยเบาะ ทั้งสองรุ่นนะครับจะเป็นสีเดียวกันคือดำเทานะครับขณะที่ในส่วนของรุ่นย่อยนะครับก็จะมีสองแพลตฟอร์มนะครับคือเริ่มต้นที่ตัวพรีเมียมขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มแบบ สี่ร้อย โวลต์นะครับ ขณะที่อีกตัวนึงนะครับจะเป็นรุ่น Performance All Wheel Drive นะครับจะเป็นแพลตฟอร์ม แปดร้อย โวลต์ ซึ่งตัว All Wheel Drive นะครับช่วงล่างก็จะมีความแตกต่างจากตัวขับสองนะครับคือเอ่อช่วงล่างจะเป็น Air Suspension นะครับเรียกว่าให้ความนุ่มนวลมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ในส่วนของโหมดขับขี่นะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โหมดนะครับคือมี Eco Comfort Sport Snow แล้วก็ Custom นะครับแต่อีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจคือ Super Eco ครับเมื่อแบตเตอรี่ High Voltage ของคุณเนี่ยนะครับหมดไปอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะขับไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่าได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่คันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ High Voltage จะสามารถป้อนพลังงานนะครับสามารถขับขี่ด้วยความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปอีก แปดสิบ กิโลเมตรเลยนะครับเรียกว่าสามารถใช้แบตเตอรี่เรียกว่าก๊อกสุดท้ายตรงนี้เนี่ยในการขับขี่เพื่อไปหาจุดที่คุณจะชาร์จแบตนะครับคุณผู้ชม ย้อนกลับไปที่เรื่องของการออกแบบของรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการออกแบบที่เฉียบคมมากๆคือรถทั้งคันนี้นะครับจะไม่มีสันคมเลยนะครับเรียกว่าเป็นการออกแบบโดย University of Art London นะครับร่วมกับทางแซกมอเตอร์นะครับทำให้รถคันนี้มีความสวยงามมากๆครับขณะที่ภายในของรถคันนี้นะครับในส่วนของจอตรงกลางเป็นจอแสดงผลต่างๆมีขนาดใหญ่มากนะครับ ยี่สิบหกจุดสาม นิ้วนะครับส่วนจอด้านล่างเนี่ยขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะครับเรียกว่าสามารถแสดงผลออกมาได้ชัดเจนครับอย่างที่เราเห็นก็คือกล้องและภาพที่ออกมามีความชัดมากๆเลยนะครับส่วนเบาะภายในนะครับอย่างที่ผมบอกคือเป็นเบาะสีเทาดำหินภูเขาไฟนะครับให้ความสวยงามแล้วก็เรื่องของความสะอาดนะครับส่วนเบาะนะครับก็เป็นแบบโป๊โปะโซฟานะครับเหมือน ขนมปังครับ เรียกว่านั่งแล้วสบายๆเหมือนนั่งอยู่กับโซฟาในบ้านเลยครับคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับในส่วนของช่องเก็บของที่คอนโซลกลางนะครับ ก็เป็นช่องที่ปรับอุณหภูมินะครับ คือรับอุณหภูมิความเย็นจากช่องแอร์นะครับคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับในส่วนของ Wireless Charger เนี่ยก็มีความแรงมากๆนะครับ จ่ายไฟออกมาถึง ห้าสิบ วัตต์นะครับ พร้อมกับมีลมเป่านะครับ ช่วยระบายความร้อนให้กับโทรศัพท์นะครับ ในเรื่องของการเก็บของสัมภาระด้านท้ายตรงนี้ก็น่าสนใจ คือในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยด้านท้ายมีขนาดถึง ห้าร้อยเก้าสิบหก ลิตรนะครับ เกือบเกือบหกร้อย ลิตรนะ แต่ถ้าคุณพับเบาะแถวสองลงไปนะครับ ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ลิตรนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเปิดด้านล่างขึ้นมานะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของอีก หกสิบเก้า ลิตรนะครับ แล้วก็แทงด้านหน้านะครับ ตรงที่เป็นมอเตอร์ด้านหน้าเอ่อนะครับ ก็จะมีขนาดอีก สามสิบสอง ลิตรนะครับ เรียกว่าเก็บของได้ทั้งคันนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับ ที่เรียกว่า ไอ เอ็ม เอ ดี นะครับ หรือ เอ ดี เอ เอส นะครับ มีทั้งหมดเนี่ยครบครันมากๆนะครับ สิบห้า โหมดนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ iSmart ที่เข้ามาเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ช่วยให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีเทคโนโลยีในระดับที่เหนือกว่ารถอื่นๆในกลุ่มเดียวกันครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ได้สัมผัสกับรายละเอียดของ MG ไอ เอ็ม ซิก กันพอสมควรนะครับ ช่วงนี้เรามาลองขับรถคันนี้กันนะครับ โดยเฉพาะในการสัมผัสเรื่องของเทคโนโลยีการช่วยจอดการถอยจอดนะครับ เขาบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ลองดูครับคือเมื่อสักครู่ก็คือมันจะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบใช่ไหมครับมีคือถอยเข้าซอง
ครับ เอาซองแบบนี้ได้หมด
จอดขนาน
ขนานได้เอียง สี่สิบห้าได้ใช่
เอียงสี่สิบห้าองศาได้ แล้วก็เอ่อ reverse นะครับ
ใช่ครับ ตัวรถเนี่ยมันเราเข้าในในครับ มันตรวจจับได้ทั้ง detect ได้ทั้งตัวรถ หรือแม้กระทั่งช่องที่ว่างๆ แต่มีเส้นพื้นถนน
ต้องมีเส้นนะ
เขาก็จับได้ถูกต้องฮะเนี่ยครับก็คือถ้าเราอยู่ในหน้า
อ่าฮะ
home อย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราแตะมาที่ฟังก์ชันตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้
อ่าฮะ อ๋อ อันนี้เลยนะแล้วก็จะมีนี่
ใช่ฮะพี่จะเจอตรงเนี้ยสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยมันจะรวม One Touch A I A D ตรงเนี้ยไว้อยู่ด้วยกันหมดเลยพี่แตะไปที่
อ่าฮะ
Park ฮะ
park มี park มี side มี escape มี reverse นะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับถูกต้อง อ่าเนี่ยฮะเดี๋ยวเราต่อแถวกันเบอร์หนึ่งพอเรากดปุ๊บมันก็จะขึ้นในหน้าจอขึ้นมาว่าหาตำแหน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
แต่จริง ๆ แล้วอะครับพี่จริง ๆ แล้วถ้าสมมุติว่าผู้ขับขี่เนี่ยเปิดหน้านี้ไว้แต่ยังไม่ทันได้กด แล้วรถอะมันตรวจเจอที่จอด ไอ้คำว่า park เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินเข้ม
เราก็จะเตือนเลยว่า
ว่ามันมีเจอนะ แต่เราจะไม่รู้ว่าอันไหนใช่ครับพี่เพราะเราไม่ได้แตะลงไปแต่ถ้าเราแตะลงไปปุ๊บเนี่ย
เอาเอาไม่เอา <laughs> ครับผม
มันจะขึ้นเลยครับว่ามันเจอซ้ายเจอขวาแล้วเจอขนานหรือเจอเอียง
อืม
แล้วมันก็ถ้าสมมุติว่าพี่ขับไปแล้วมันเกิดมีเกินหนึ่งช่อง มันก็จะขึ้นเป็นเบอร์ให้พี่เลือกหนึ่งสองสามด้วย ว่าพี่จะเลือกช่องไหน
อ่าฮะ ครับผม เราขับไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่เหมือนเหมือนเหมือนเราเหมือนเราขับจริง
เหมือนขับเนี่ย
ๆ ก็คือเราอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยมันเจอแล้วหนึ่งช่อง
อยู่ใน อ่าก็
ซึ่งเป็นช่องท้ายรถคันนี้
เราไม่เอา
เรายังไม่เอาเราก็ค่อยๆเลื่อนตรงไป
แตะเบรกแล้วก็เลื่อนต่อไป
ใช่ครับผมถูกต้องฮะ มันก็จะคำนวณหลาย ๆ อย่างครับ อ่ะเนี่ยฮะช่องสองลองพี่ลองจอดรถดูฮะ
อ่าผมจอด
พอเราจอดรถปุ๊บเนี่ยคำว่าสตาร์ทมันถึงจะขึ้นมา
ปึ๊บ โอเค
แต่ถ้าเมื่อกี้เราไม่จอดเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นส้มแล้วมันก็จะเลยพอเลยไปมันก็จะหายไปหายไปเนี่ยฮะพี่ลองกดสตาร์ท
แล้วก็เลือกไป โอเค อ่าผมกดสตาร์ทปุ๊บตอนนี้ผมปล่อยเบรกได้ยัง
เดี๋ยวมันจะมีบอกครับพี่ก็คือว่ามันจะเริ่มทำงานเมื่อไหร่อะไรยังไง
มีเสียงคิดด้วยนะ
อ่าเนี่ยฮะ please release the brake ละตอนนี้เราปล่อยได้เลยฮะ
โอเค
ตอนนี้ฮะมันจะใช้เซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่ ตัว จริงๆมันมันมันใช้ตั้งแต่ตอนเราเราหาตำแหน่งแล้วฮะ
ครับ
ก็คือแบ่งเป็นเรดาร์สาม นะครับ เป็นกล้อง เก้า ตัว แล้วก็เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกอีก สิบสอง จุด รวมกันเป็น ยี่สิบสี่ จุดเลยฮะ
ใช้ทั้งหมดที่มีอยู่
ใช้ทั้งหมดที่มีอยู่ถูกต้องครับ แล้วมันก็จะทำให้เราหมด เปิดไฟฉุกเฉิน เข้าเกียร์ถอยหลัง เปิดกล้องหลัง เดี๋ยวพอตอนเดินหน้า เข้าเกียร์เดินหน้า เปิดกล้องหน้า มันทำให้หมดทุกอย่างเลยฮะ
แต่งหน่อย
แต่งด้วยครับ ใช่ครับ นะเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ ทีนี้เราจะมี
อ่ามีแต่งพวงมาลัยคืนให้ตรงด้วย
ใช่ฮะ เนี่ยฮะ มันจะมี side กับมี escape escape เนี่ยคือนำรถออกจากช่องจอด ส่วน side เนี่ยฮะเขามีเอาไว้สำหรับเวลาที่เราจอด
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่ามันชิดเกินไป เปิดประตูไม่ได้ หรืออาจจะห่างเกินไป เขาสามารถกด side เพื่อที่ให้รถเนี่ยขยับเข้าด้านข้าง สิบห้า เซน ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา ขึ้นอยู่กับว่าซ้ายหรือขวาตรงนั้นนะฮะ เซ็นเซอร์มันตรวจเจออะไรไหม ถ้ามันตรวจเจอว่ามันไปไม่ได้ มันก็จะไม่ขึ้นให้เราเลือก มันก็จะขึ้นค้างอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง
พี่จอนตอนนี้เราอยู่ในช่องจอดแล้วใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ในห้างผมผมถ้าผมจะออก
เรา ถูกต้องฮะ เรา escape
escape ได้เลยป่ะ
ได้เลยครับพี่ได้เลยทันทีกดได้เลยฮะ
กดกดได้เลยไม่ต้องแตะเบรกไม่ต้องอะไรนะ
แตะไปแล้วรอไอคอนมันขึ้นสักแป๊บหนึ่ง มันมันต้องรอมันแป๊บหนึ่งนั่นนะครับผม
อ๋อนี่รับแล้วนะ
นะแล้วก็แตะไปที่ โอ ที ถ้ามันขึ้น try again อย่างเงี้ยคือให้ให้ลองกดอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
ใช่ อ่า
อ่าเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกซ้ายกับขวา
นี่เขาเขาชี้ทิศแล้ว
แต่ตอนนี้ซ้ายเราเลือกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเซ็นเซอร์มันตรวจเจอแล้วว่าว่ามันตัน
ผมกดสตาร์ทเลย
ใช่ครับ
นี่มีรถมา
ถ้ามีรถมามันก็หยุดฮะ
เขาหยุดคิดก่อนนี่คิดอยู่
ใช่ฮะ หรือแม้กระทั่งตอนที่เขาทำงาน ถ้ามีรถมามันก็จะหยุดเหมือนกัน
โอเค สตาร์ทไป
สตาร์ทนั่นแหละครับ
โอเค นี่ลุยละ
แล้วการการ escape การออกของเขาอะฮะเขา เขานำรถทั้งคันออกไปเลย เขาไม่ได้แค่ เขาไม่ได้แค่เอาหัวออกเฉยๆ
อ๋อ
เพราะว่าหลาย ๆ ค่ายเขาก็จะเอาแค่โผล่หัวออกไปให้มันพอพ้น แต่เดี๋ยวดูอันเนี้ยฮะ เนี่ยเขานำรถออกมาทั้งคันแบบนี้เลย จนจนกว่ารถจะไปจอดขนานข้างๆคันคันด้านหน้าเราอะฮะเขาถึงจะ
อยู่ในจุดที่คู่ควร
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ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 
เนี่ยฮะมันออกมาแบบนี้เลย
เออ จบ
ใช่ฮะ
นะครับตัวระบบช่วยจอดนี่มีทั้งสองรุ่นใช่ไหมครับทั้งขับสองขับเอ่อแล้วก็
ทั้งสองรุ่นเลยครับ คันคันที่เราขับคันนี้คือมอเตอร์เดี่ยว
อันนี้มอเตอร์เดี่ยวนะครับ
คันนี้ก็มีครบเหมือนกัน
เอ่อ
ตรงข้างหน้าเนี่ยฮะเรา เราเอาลูกศรแปะไว้ที่พื้นให้เห็นเป็นสองลาย
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งรถเราอะฮะพอเลี้ยวสี่ล้อมันจะอยู่ในลายลูกศรขาว แต่ถ้าเป็นเป็น C segment เอส ยู วี ทั่วๆไปมันจะอยู่ในวงเส้นดำ
โอเค
เนี่ยฮะถ้ายิ่งดูโดยในกล้องนี่ยิ่งเห็นชัดเลยฮะ
งั้นเราอยู่ตรง โอเคเรางั้นเราอยู่เส้นขาวนะทับเส้นขาว
นะเราก็ใช่ฮะเราก็เหมือนเหมือนพี่ยูเทิร์นปกติเลยมันก็จะพอดีกับเส้นเลยฮะเราจะได้เห็น
โอเค คือรถคันนี้ยาวความยาวเขาก็เกือบห้าเมตรเกือบห้าเมตรนะครับอ่าแต่ว่า
เกือบห้าเมตร ถูกต้องครับ วงเลี้ยวไม่ถึงห้าเมตรหนึ่งสี่ห้าจุดศูนย์เก้า
วงเลี้ยวเขา ห้าจุดศูนย์เก้าเมตรนะครับ
ต้องครับ
อ่าผมหักอย่างนี้เลยนะ
ใช่ฮะ เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าใช่ฮะ
คือทางด้านขวา
มันจะคนละวงกันเลย เนี่ยถ้าเป็นทั่วไปมันจะกว้างออกไป
โอเค เราก็ต้องนี่ผมระวังเพราะว่าผมกลัว
เพราะว่ามันแคบมาก
ผมกลัวไปทับไพลอน
ล้อ ใช่ครับ ตรงนี้เราจริงๆเราเปลี่ยนมุมดูได้ฮะ เนี่ยฮะ ดูล้อหลังเนี่ยอ่า
เออเออ
มันเปลี่ยนมุมได้เลยฮะ ล้อหน้า
เพราะว่าล้อหลังเขาเลี้ยวด้วย
ถูกต้องใช่ครับพี่
ล้อหลังเขาเลี้ยวด้วยทำให้วงเลี้ยวแคบ
ถูกต้อง ทำให้วงเลี้ยวมันแคบใช่ฮะ ตรงนี้ก็ดูเรื่องช่วงล่าง suspension ซึ่งสองรุ่นจะแตกต่างกัน
อันนี้ไม่ใช่ Air Suspension
คันนี้จะไม่ใช่แอร์ถูกต้องครับพี่ คันนี้ก็เป็นโช้คอัพ coil spring ปกติ
อ่า
ถ้าเป็นตัวโช้คที่เป็นแอร์ก็จะเป็นในตัวมอเตอร์คู่ถูกต้องครับ
ตัว All Wheel Drive จะเป็นใช่ครับ
เดี๋ยวพอพี่สุดตรงที่ทดสอบ suspension ตรงนี้ฮะ ตรงข้างหน้าที่เรามีป้ายมีอะไรตรงนั้นนะฮะตรงนั้นแหละจะทดสอบเรื่อง
ครับ
reverse เดี๋ยวเราวิ่งไปถึงตรงนั้นหักขวานะครับ หักขวาเสร็จแล้วก็ ยูเทิร์นมาแถวแถวใกล้ๆท้ายแม็กซัสตรงนั้น แล้วลองกด
อืม
reverse ให้มันย้อนกลับมา ซึ่งตรงเนี้ยฮะ ในสถานีอันสุดท้ายเนี่ยฮะ สามารถทดสอบได้สอง สองแบบนะครับ ก็คือ reverse ปกติ
ครับ
กับอีกแบบหนึ่งคือเอาผ้าคลุมรถมาคลุมให้มันมืด แล้วแล้วขับด้วยขับด้วยกล้องหน้า
อืม
ขับด้วยกล้องหน้าเราก็จะดูมุมลงมุมล้อว่ามันเฉี่ยวชนอะไรไหม แล้วพอยูเทิร์นไปค่อย reverse กลับ สามารถลองได้สองแบบฮะครับ
ผ้านี้เราจะทำอะไรบ้าง เอาผ้า
ก็คือผ้าเนี่ยก็คือคลุมแล้วก็ให้พี่เนี่ยขับโดยการมองจากกล้อง
เอางั้นนะ
นะครับเราจะไปสตาร์ทใกล้ๆตรงโน้นปุ๊บเนี่ย ผ้าคลุมมืดปุ๊บมองจากผ่านกล้อง ค่อยๆเลี้ยวดูว่าล้อมันโดนหรือยังอะไรหรือยังแล้วขากลับ
อ่า พี่จอนอยู่ด้วยดีกว่า ผมกลัว
ไม่อันอันผ้าจอนต้องอยู่แต่อันรีวิว
เออ <laughs> โอเคโอเคโอเค
อันรีวิวเขาจะปล่อยให้พี่ให้พี่ทำเองฮะ
โอเค
อันรีวิวจะปล่อยให้พี่ทำ
โอเคครับ ผ้ามา
แล้วเดี๋ยวพอตอนที่เขาทดสอบอะเขาจะให้เปลี่ยนโหมดมาที่ scene mode scene mode ตัวนี้มันจะมีพวกโหมดสัตว์เลี้ยงกับโหมดนอน แต่มันจะมีโหมดกลางคืนซ่อนอยู่ด้วย เป็นโหมด rainy night ก็คือเอาไว้สำหรับฝนตกตอนกลางคืน
เออ เออ
พอเรากดปุ๊บเนี่ยฮะ มันจะเปลี่ยนหน้าจอให้เป็นดำเพื่อให้มันเห็นชัดขึ้น แล้วก็แอร์เขาจะเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามา
อืม
เพื่อลดฝ้า
อืม
ที่เกิดขึ้นนะสังเกตว่าแอร์มันเปลี่ยนไป
ตอนนี้เราเราจำลองสถานการณ์คือฝนตกกลางคืนมืดเลยแบบ
ฝนตกกลางคืน ใช่ฮะ เนี่ยฮะเวลากด
เปิดใบเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษโทษ
เวลา rainy night mode เนี่ยมันจะเปิดกล้องด้านข้างซ้าย เพราะเราเป็นคนพวงมาลัยขวา
อ่าฮะ
ส่วนกล้อง A pillar คือกล้องข้างบนนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราจำลองว่ากล้องต่างๆเนี่ยบดบังโดนบดบังทัศนวิสัยมองไม่เห็นแต่กล้องเรามันเยอะมาก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากด rainy night mode แต่เรายังมองเห็นไม่ชัดพอให้ใช้ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเข้าไป เราก็จะเห็นด้านหน้าชัดขึ้นแล้ว
นี่เรามีกล้องอยู่ทั้งหมด
เก้าตัว
เก้า ตัวนะครับ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นตอนตัวเนี้ยตัวเนี้ยกล้องที่เราใช้มันคือกล้องที่อยู่ตรงป้ายทะเบียน
อืม
มันก็เลยไม่ได้ถูกคลุมเราก็สามารถใช้มันช่วยมันได้แล้วมันก็เปลี่ยนมุมล้อได้ว่าเราจะดูล้อหน้าหรือดูล้อหลังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนพี่ขับเข้าไปอะฮะ พอมาถึงตรงฐานตรงเนี้ยฮะเราจะต้องเปลี่ยนมาดูว่าล้อมันใกล้หรือยังแล้วพอพี่หักเลี้ยวปุ๊บเหมือนตรงที่ยูเทิร์นก็ต้องมาสลับดูล้อหลัง
ครับ อืม
ว่ามันโดนหรือเปล่า
ครับ
อ่าตอนนี้พี่ลองค่อยๆไหลไปช้าๆดูฮะ
อ๋อ นี่โอเคแล้วนะข้างนอกโอเคแล้วนะเออ
ใช่ครับข้างนอกโอเคแล้ว
คือตอนนี้เราจำลองสถานการณ์ว่าเอ่อ
ฝนตกกลางคืนมืด
ฝนตกหนักนะครับ เราคือเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องเคยเจออยู่ในสถานการณ์ที่ฝนตกแล้วไป ไปยากจริง ๆจริงๆอ่ะ
ในซอยแคบๆใช่ครับ
เอ่อ แนะนำว่าให้จอด <chuckles> ให้จอดพักจนจนฝนหยุดนะครับหรือฝนชะลอฝนบางลงนะครับ
ถูกต้องพี่ อ่า
แต่ว่าบางทีมันจำเป็นต้องไปสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ก็ถูกต้องครับใช่ฮะ
อย่างเงี้ย เรา เราไม่ได้ไปไกลนะ เราต้องการแค่ออกจากสถานการณ์ตรงนี้
ใช่ฮะ
นะครับ อ่า แล้วผมปล่อยเบรกเลยนะ
อ่าพี่ปล่อยเบรกขับเหมือนปกติแต่ว่าค่อยๆไหลแล้วก็ค่อยๆดูเพราะปกติเราจะไม่ได้ขับโดยมองกล้องอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะอ่าเนี่ยพี่ต้องค่อยๆเลี้ยงไว้อันนี้พี่ต้องชะลอละตรงนี้เราก็ต้องเริ่มดูแล้วว่าล้อเนี่ยมันอ่ายังไปได้อีก
อ่าตอนนี้มองข้างหน้าเนี่ยผมมองไม่เห็นแล้ว เออ เออยังได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับนี่
อีกหน่อยแล้วเราค่อยหัก เนี่ยพี่เริ่มหักขวาได้เลยพี่เริ่มหักขวาได้เลยฮะ
นี่ผมว่าหักได้แล้ว
หักได้เลยครับ ขวาเยอะๆได้เลยฮะล้อหลังเห็นฮะ
รู้ไหมผมเสียว แต่ว่า
อ่าขวาสุดได้เลยพี่
อ่าเราก็เห็นนี่ เออนี่นี่
เนี่ยขวาสุดได้เลยฮะ ขวาสุด
คือมันหนัก ฝนมันตกหนักมาก เราจำเป็น แต่เราจำเป็นต้องออกจากตรงนี้ไป อาจจะเข้าบ้าน อ่ะ สมมติเข้าบ้าน
ใช่ฮะ พอขวาหมดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตรงนี้มันจะมีแง่งตรงนี้ยื่นออกมาเพราะฉะนั้นพี่อาจจะต้องตรงขวาไปเยอะๆแล้วก็ตรงขวาไปอีกนิดนึงก่อนก็ได้ฮะเพราะเดี๋ยวตอนถอยหน้ามันจะได้ไม่ปาดโดนตรงนี้
อันนี้ อ่า
อ่าพี่ตรงมาตรงนี้ฮะ ตรงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราดูล้อหลัง
ล้อหลังยังได้ ล้อหลังยังได้
หักขวาได้เลยฮะค่อยๆขวาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเยอะนะฮะค่อยตรงไป ขวาสุด เดินหน้าได้เลยครับ ขวาสุดฮะขวาสุดพี่ตอนนี้เราเราพ้นในตรงนี้ละ
นี่ข้างนอกเขาก็คอยบอก
พ้นทุกอย่างเคลียร์ใช่ฮะ แล้วเราไปเหมือนเราวิ่งไปตั้งลำเหมือนเมื่อกี้พี่ไปตั้งตรงเหมือนเมื่อกี้เลยฮะเหมือนไปใกล้ๆคืนมาซ้าย
อ่า ไปเข้าที่
คืนได้เลยพี่คืนตรงเลยฮะ
อ๋อ โอเค
อ่าตรงมาเลยฮะ
อ่า นี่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  นี่ทางนี่นี่ โอเค
ครับอ่าเหมือนตันแล้วฮะตอนนี้
โอเค เราอาจจะ
เจอสถานการณ์
อาจจะเข้า เอ่อ อยู่ในซอย
ซอย
อยู่ในซอยที่ปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ยเราก็
ใช่ครับ ใช่ฮะ
เอ่อ อยู่ในรถสักพักหนึ่งรอจนฝนชา ฝนซาลงอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ทีนี้เราต้องการจะถอยกลับเพราะขามาเรายังมายาก เราก็ให้ระบบช่วยจอดเอ้ยช่วยถอยกลับให้ฮะ
นี่นะ
ก็จะกดที่ตรงนี้ก็ได้หรือจะแตะที่หน้าจอก็ได้ได้ทั้งคู่
อ่า reverse ไป
reverse ไปกดสตาร์ท
สตาร์ทปุ๊บ
จำสี่สิบสี่เมตร
อ่า อันนี้
เนี่ยเขาก็จะเริ่มแต่งละ
อันนี้ง่ายแล้วอ่าเขาแต่งเหมือนที่เมื่อกี้เรามา
ใช่ครับ แต่
ความเร็วก็จะประมาณที่เรามาด้วย
ประมาณไม่ไม่ไม่ฮะความเร็วจะเขาจะไม่ไม่จำจากที่เรามาเขาจะดูจากความปลอดภัย
อ่าโอเค แต่ดูทิศทาง
ใช่ฮะอย่างถ้าถ้าหักเยอะๆอย่างนี้มีเซ็นเซอร์ติดเตือนติดมันก็จะอยู่ประมาณหนึ่งสองหนึ่งสองประมาณนี้ฮะ
ถ้าเราหมุนพวงมาลัยตอนนี้มันจะหยุด
เขาจะหยุดเลยครับพี่ใช่ฮะ
หยุดเลย
เนี่ยหัวหัวมันใกล้
โอเค แล้วเดี๋ยวเขาจะแต่งที
เขาก็จะดูว่าเขาเขาเข้าไปไหวไหมถ้าเขาไปไม่ไหวเขาจะหยุดแบบนี้เลยครับ เขาจะหยุดแบบนี้เลยก็คือต้องการให้เราเข้ามาควบคุมเองเนี่ยฮะเขาก็จะหยุดนิ่งพี่ก็อาจจะเหยียบเบรกก็ได้ฮะ
โอเค อ่า
เหยียบเบรกแล้วหรืออาจจะลอง continue ดูสักทีถ้ามันไปได้ถ้ามันไปไม่ได้เราก็ควบคุมด้วยตัวเองเพราะว่าเซ็นเซอร์มันตรวจเจอแล้วว่าไม่ปลอดภัยนะถ้าคุณไปต่อ
อ่า อ่า มี อ่าผมผมเบรกทีหนึ่งแล้วปล่อยเบรกไม่ไม่รอดแล้ว
ถ้าอย่างนี้ก็คือมันมันไม่ มันดูว่าไม่ปลอดภัยใช่ครับ
โอเคมันผมถอยเอง
มันเข้า safety เดี๋ยวให้พี่เขาเอาผ้าออกให้ก่อนก็ได้ครับ
ผมจะถอยเอง โอเคก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ โอกาสเกิดไม่ค่อยบ่อยนะกับการที่อยู่ใน
เซนเซอร์มันหยุดพี่
มันหยุดมันต่อไม่ได้
มันใกล้
อ่าใช่ครับ
วัตถุ เป็น safety ให้
ครับ โอกาสที่จะเกิดในสถานการณ์ที่ฝนตกหนักอย่างนี้ไม่ไม่บ่อยแต่ถ้าเกิดมันช่วยได้จริงๆเออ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  โอเคตอนนี้เราเอาผ้าออกแล้ว
เนี่ยใช่ไหมพี่
โอ้โห
แสดงว่าตอนตอนมาเราอาจจะใกล้มันไปนิดนึงพอตอนขามาขอถอยกลับมามันก็เลยมา
บัก ใช่ครับใช่ ที่เมื่อเมื่อสักเมื่อสักครู่ข้างนอกบอกว่าให้ผมขวาไงแล้วผมซ้ายจำได้แล้วนะครับ
ใช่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 ครับพี่
นี่ไง อืม ลองจอดเอียงนะผมปล่อย นี่นี่ เขาจะแต่งของเขาเองละตอนนี้เราจะลองจอดแบบ เอ่อเอียงนะเป็นแนวเฉียง พอยังพอยังพอยัง <laughs> แต่งไหม ไม่แต่งโอเคสมบูรณ์แบบครับกับการจอดแบบเอียงนะครับไปไปหาบทสรุปกันของตัว ไอ เอ็ม ซิก คันนี้ครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับได้สัมผัสกับรายละเอียดภายนอกและภายในในเรื่องฟังก์ชันต่างๆรายละเอียดที่ต้องถือว่ามี อะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่าพูดไม่หมดเลยนะครับกับรถคันนี้สำหรับ ไอ เอ็ม ซิก นะครับที่สำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับใส่มาให้อย่างครบครันนะครับถือว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีรายละเอียดเยอะแยะแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับแต่เขาจะมีงานเปิดตัวเปิดราคาในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะครับเราจะมาดูกันเรื่องของความคุ้มค่าว่าคุ้มค่าขนาดไหนนะครับและทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ ไอ เอ็ม ซิก รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบของ เอส ยู วี ทรงคูเป้คันนี้ครับคุณผู้ชม
ออโต้ไลค์ทีวี